พากันตั้งนะโม ทานที่เป็นธรรมหรือว่าทานที่เป็นทิฏฐิธรรมทิฏฐิธรรมทิฏฐิทานอย่างนี้นะอย่างพระสีวลีนี้อดีตชาติเพิ่นก็เป็นคนยากจนและเข็นใจ เอาไปเอามาก็ได้ยินอัดยินธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไปฟังธรรม ก็เลยโอปนยิโกน้อมมาสอนตัวเองด้วยเหตุที่เราเกิดมาเป็นชายยากจนเข็นใจเข่าขาดแรงแกงขาดหม้อ เออหาเศร้ากินเศร้าหาบ่ฮอดคำจ้อยดอกมันอึดมันบ่พอกินบ่เป็นหาเศร้ากินคำหาเศร้ากินเศร้า เพราะเหตุเราไม่มีอานิสงส์ทานนี้เองมาเราไม่มีอานิสงส์ทานนี้เองเราถึงเกิดมายากจนเข็นใจความเอาไปมาก็ตั้งเจตจำนงจงใจที่จะทำทานที่เป็นความเห็นทานที่เป็นความเห็นที่เป็นทิฏฐิเป็นความเห็น ว่าให้ปฏิบัติธรรมที่เป็นทานแบบนี้นะมีอะไรก็ทานอันนั้น ลักษณะว่ามีพริกก็ทานพริกมีเกลือก็ทานเกลือ ทานที่เป็นธรรมหรือว่าทานที่เป็นทิฏฐิธรรมทิฏฐิธรรมทิฏฐิทานอย่างนี้นะอย่างเป็นพระสาวลีพระสีวลีนี้อดีตชาติเพิ่นก็เป็นคนยากจนและเข็นใจ เอาไปเอามาก็ได้ยินอัดยินธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไปฟังธรรม ก็เลยโอปนยิโกน้อมมาสอนตัวเองด้วยเหตุที่เราเกิดมาเป็นชายยากจนเข็นใจเข่าขาดแรงแกงขาดหม้อ เออหาเศร้ากินเศร้าหาบ่ฮอดคำจ้อยดอกมันอึดมันบ่พอกินบ่เป็นหาเศร้ากินคำหาเศร้ากินเศร้า เพราะเหตุเราไม่มีอานิสงส์ทานนี้เองมาเราไม่มีอานิสงส์ทานนี้เองเราถึงเกิดมายากจนเข็นใจความหมาย เอาไปมาก็ตั้งเจตจำนงจงใจที่จะทำทานที่เป็นความเห็นทานที่เป็นความเห็นที่เป็นทิฏฐิเป็นความเห็น ว่าให้ปฏิบัติธรรมที่เป็นทานแบบนี้นะมีอะไรก็ทานอันนั้น ลักษณะว่ามีพริกก็ทานพริกมีเกลือก็ทานเกลือ ไม่มีพริกไม่มีเกลือก็หาผักพอที่เด็ดได้เป็นยอดทานผักบุ้งบ้างผักกระเฉดบ้างผักอ่าติ้วบ้างผักอะไรที่เป็นผักเป็นยอดของทานคำว่ายอดทาน ยอดทานยอดผักบุ้งยอดทาน ยอดผักนี้ความหมายคือว่าเป็นทานให้มันเป็นนิสัยนิสัยคือการให้ ให้มันเป็นนิสัยคือการให้ด้วยอานิสงส์ตรงนี้เพิ่นทำไหมไม่มีอะไรทานก็ไปตักน้ำในบ่อในบึง เอาไปเทใส่โพรงไม้ เอาไปเทใส่อ่ากะลา เอาไปเทใส่ขัน ให้นกให้หนูให้สัตว์ป่าได้อยู่ได้กินเพื่อเป็นนิสัยของตัวเองทานคือการให้ ฝึกการให้เป็นเนืองนิดฝึกการให้ แทน ความว่า อ่าจิตที่เราคิดอยากเอาไง อ่าฝึกการให้แทนความคิดความอยากที่อยากเอาแต่เป็นความอยากคืออยากให้ดีกว่าอยากเอาอ่าอยากให้ดีกว่าอยากเอาแล้วเราความอยากก็เลยอยากให้ไม่ใช่ว่าอยากเอาปกติไม่ว่าเราไม่ว่าท่านร้อยทั้งร้อยก็มีความอยากเอาอยากเอานี่เป็นพื้นเพเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว อยากได้ของเขาอยากเอาอยากได้มาแต่ความคิดที่อยากให้เออมันก็ต้องฝึกเริ่มจากวัตถุทานวัตถุธรรมจากของยำหยาบที่จับต้องด้วยกายเนื้อไปเสียก่อนมันถึงจะเข้าไปเป็นความเห็นเป็นทิฏฐิเป็นความเห็นเป็นทานเป็นไปถึงอภัยทานได้พอเลยเริ่มการทานจากวัตถุข้าวของเงินทองที่จับต้องด้วยกายเนื้อ ไม่ใช่ว่ามีแล้วค่อยทานมีไม่มีนะเราขนขวายที่จะให้ทานถ้าว่าไม่มี อ่าไม่ไม่ไม่มีเหลือเฟือแล้วค่อยค่อยทานถ้าว่ามีเหลือเฟือมีล้นมีหลามแล้วค่อยทานมันก็ยังไม่เข้าไปหาขั้วหัวใจในความยึดมั่นในความถือมั่นในทรัพย์สมบัติที่มีนะ มันยังไม่เป็นปรมัตถธรรมมันยังไม่เป็นปรมัตถทานความหมายยังเป็นทานแบบยังนอกเราจะคิดว่ามีแล้วค่อยทานอย่างนี้นะถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภเหลือเฟือแล้วค่อยทานมันก็ทานคนทั่วไปทานอันนี้นะ อันนี้เป็นคนทั่วไปทานอยู่มันยังไม่เป็นทานโดยความเห็นทานแบบความคิดทาน ทำทานทานเพื่อทำ ทานนะเพื่อทำทำนะเพื่อทาน มันยังเข้าไปไม่ถึงฉะนั้นมันก็เลยมีการแรกเริ่มและเดิมทีในการก่อกำเนิด สร้างสร้างสมคือความเห็นอย่างพระสีวลีเจ้าองค์ท่านก็หลังจากภพนั้นชาตินั้นองค์ท่านก็ มีการให้ทานมีพริกการพริกมีเกลือทานเกลือมีน้ำก็ทานน้ำเอาไปเอามา บารมีตอนนั้นก็เริ่มเกิดมันเป็นความเห็นชาติต่อมาองค์ท่านก็เกิดมาเป็นคนแต่ว่ามีฐานะดีกว่าเดิมด้วยความเห็นที่เคยทำทานมันปักและมันฝังอยู่ในใจมานานมันเริ่มทำทานเริ่มเป็นนิสัยท่านก็ให้ทำทานมากขึ้นเพราะว่ามีทรัพย์มากขึ้นเพราะส่งผลจากอานิสงส์เดิม เอาไปเอามาในชาตินั้นเขาก็เป็น คนธรรมดาที่พอมีฐานะต่อมาก็มากลับมาเกิดเป็นคนอีกกลายเป็นเศรษฐีทานมากกว่าเดิม อานิสงส์ทานมากกว่าเดิม ลำดับต่อมาชาติใหม่กลายเป็นคหบดีกระดุมพี เศรษฐีนะเศรษฐีมากกว่าเดิมรวยกว่าเดิม ด้วย ทานมากกว่าเดิมให้ทานมากกว่าเดิมคำว่าทานก็ไม่ใช่ว่าทำทานอย่างเดียวนะมันก็ได้ไปฟังอัดฟังธรรมการรักษาศีลการบำเพ็ญภาวนาชำระจิตชำระใจด้วยไม่ใช่ว่าทานจะไปโคโลไปวางปกไว้ไม่ใช่ดิ อย่างหลวงปู่ล่าพนะโอ้ยเขามาทำบุญทำทานกันว่าทำมาทำโมยเขาฟังน้ำเนี้ยเพื่อนว่าหลวงปู่ล่าอย่าให้คือมาทรงเข่าหัวคักหลายหลวงปู่ปกบา เป็นยังไงอาจารย์ต้องแสดงธรรม ระลึกตอนไหนเหมือนเราเราการแสดงธรรมนี้การตอบบุญแทนคุณกับประชาชนหรือว่าญาติโยมที่มาหาน้อยมากก็ไม่ได้ขึ้นจำนวนดอกพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเบื้องต้น เอ่ออ่าแสดงธรรมอ่ะ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแสดงธรรมก็บรรลุองค์เดียวเอง อัญญาโกณฑัญญะบรรลุซึ่งโสดาปัตติผลเอง เออก็มีองค์เดียวแสดงธรรม มนุษย์โลกบรรลุธรรมองค์เดียวเองคนมาหาพระอาจารย์ก็เลยไม่มากก็ไม่เป็นไรดอกอาจารย์ไม่ได้หิว แต่มาจะมากจะน้อยอาจารย์ก็แสดงอย่างนี้แหละอาจารย์ตอบบุญแทนคุณ